All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the.
โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับ Namningkung เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ มาโปรโมทนะฮะโปรโมทการสร้างเอ่อเอ่อสร้าง Chibi นะครับ ก็คือ เขาจะรับทำ Chibi นะครับ ก็คือคุณอะจะมาสั่ง สั่งทำ Chibi กับเขาก็ได้นะครับ ฟรีนะครับ ฟรีเลย ก็คือนี่ตัวอย่างนะครับ นี่ครับเขาทำให้ผมนะฮะโอเคก็คล้ายๆกับรูปนะฮะรูปแนวแต่ว่าก็อืมยังไม่เอาลงหรอกแต่ว่า อันนี้ก็ไม่มีผมเนาะโอเค นี่คุณก็ส่งตัวแบบมาให้เขาแบบไหนก็ได้นะครับ ก็นะครับ ก็แค่นี้ครับแค่เขียนว่าบ่อ'อเล่นตามตามตามอันนี้เลยนะครับ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอืมโอเคมามาโปรโมทนะครับ โปรโมทโปรโมท
Yeah.